มาแล้ว วันนี้น้องดิวโอ้พิเศษพิเศษ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณพี่ดิวนะคะ
มีอะไรฝากกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่ดิว
ก็วันนี้นะครับดีใจที่ได้มาสาวน้อยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะว่าวันนี้มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็บอสโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยมวลบอสพอพี่น้องครับ
แล้วก็มือนี้พิเศษน้องดิวธีรพัฒน์จ้างสาวน้อยเพชรเพ่งให้พี่น้องมองฟรีแล้วครับ จ้างแล้วจ้างแล้ว
จ้างแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหลายคนบอกว่าถ้าน้องดิวปรากฏตัวที่ไหนนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อุ้ยเขิน
เป็นเขินพี่ดิว
จังใส่แล้วว่าเห็นผู้ชายรอบ่ได้เด้อุ๋งอิง
โอ้ยพ่อแต่ขนาดพ่อเห็นหัวยิงงามๆยังเขิน
อันนี้เป็นของพ่อโจพ่อยศพ่อเกี้ยว
เอาจังสีเอิ้นเพิ่นมาจับรถไปมาแล้วเอา
เอาเรียนเชิญคุณพ่อกำนันนะครับพร้อมทีมงานมาเลย
เชิญเลยครับ
ตอนนี้ไหนๆก็บนเวทีแล้วจะส่งมอบพี่ดิวมาบนเวทีแล้วลุงหญิงขึ้นบนเวทีนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการจัดงานเชิญบนเวทีตอนนี้เลย
ผู้ใดอยากได้งัวเนี่ย
ว่ามันเต้นจนว่าบัตรเสียแล้วที่บัตรที่นี่
สี่ตัวผมได้ลูก
เตรียมบัตรเตรียมบัตรเตรียมบัตรไว้
ว้าว อันนี้แจกฟรีบ่หรือว่าจังไหนพ่อ
แจกฟรี
แจกฟรีเลยสำหรับคนที่อยู่ในรั้วสังกะสี
บ่มีผู้ใดเอาหมอลำเอาก็ได้เด้
ขอเสียงปรบมือให้ทาง
ครับผมเอา
ผู้จัดงานด้วยนะครับ
แม่น
ครับ เชิญครับ นั่นพอแล้วท่านกำนันต่อพ่วงจ้างสาวน้อยเพื่อนจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ
พี่น้องนะครับ ขอขัดรายการนิดหนึ่งนะครับนำโชคให้พี่น้องนะครับพี่น้องที่เป็นมิตรรักแฟนหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้นะครับกับทางหลวงพ่อพระครูวิราชธรรมทรนะครับเพิ่นได้รับบริจาคงัวซีโตนะครับที่จะมอบให้พี่น้องผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเจ้าของกับคุณพ่อเกิดคุณแม่ตวนนะครับคุณแม่ตวนสุขใส ตัวที่สองก็คุณพ่อนรงค์วงพรมนะครับตัวที่สามนั่นก็คือ คุณแม่เพี้ยนศรีบนลาบนะครับตัวที่สี่คือคุณครูนะครับสุภาพรอาจสุโภนะครับงัวซีตัวนี้นะครับซึ่งได้รับบริจาคจากพี่น้องครับช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสดีหน้าที่ท้องของพี่น้องนะครับ จะได้รุ่นนะครับผู้ใดจะได้งัวตัวที่หนึ่งนะครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลบึงบัวนะครับได้จับนะครับ รุ่นงัวให้พี่น้องตัวหนึ่ง ครับ มาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ 2969นะครับ พี่น้องผู้ใดนะครับเบิ้งบัตรของพี่น้องนะครับ สองงวดตัวแรกนะครับ
เอาละครับสลับวัวรางวัลแรกนะฮะตัวแรกครับออกแล้วครับหมายเลข2969ครับ มีไหมครับถ้ามีนะครับวิ่งมาเลยครับถ้าไม่มีเราจะนับถอยหลัง3นะครับ
ครับเอาเลยครับเอาเลย
เอาไปเลยจับไปเลยเนาะ
จังที่เดี๋ยวกติกา กันสมมติว่า2969นะครับพี่น้องโชคเป็นผู้โชคดี จะให้กับพี่น้องว่ามา แสดงตนเดี๋ยวนี้นะครับมื้อนี้เทิงเวทีนี้นะครับ
หมอลำเสียเอาเลย
ให้เวลา3 มื้อนะครับให้เวลา3 มื้อ มาที่นี่ขันครบ3 มื้อแล้วพี่น้องว่ามาแสดงตนเอาง้อไปก็ถือว่าเป็นง้อสุดที่นั่งนะครับ พี่น้องรับทราบนะครับ เป็นของวัดนะครับเป็นของวัดนะครับตัวที่สองนะครับ
ไว้ไปเลี้ยงงัวหลวงพ่อสร้อยจุใส่
ตัวที่สองนะครับซึ่ง
อาหารเพล
ให้ท่าน กำนันโตพงษ์เสนเพชรนะครับเป็นผู้นำโชคให้พี่น้องนะครับ
ผู้จ้างสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์เจอกันวันที่2 กุมภาพันธ์ 68นะครับ เพื่อนจ้างสาวหน่อย2นะครับจ้างไปแล้ววง2พอวงแรกติดหมายเลขผู้โชคดีนะครับ
เศร้าหานะครับ25นะครับ25นะครับ25ผู้โชคดีนะครับกติกาคือเก่านะครับ ถ้ามีพี่น้องนั่งอยู่นี่มีเลข25นะครับแสดงตนนะครับท่านบ่มีให้โอกาสพี่น้อง3 วันพี่น้องไปแสดงตนรับเอานะครับถ้าเกิน3 วันนะครับเป็นงัวสุดที่นั่งนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนี่รุ่นนี้คนนึงนะครับพี่น้องได้รับเกียรติจากท่านสจ.บุญเลิศบุญหนูนะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับนำโชคให้พี่น้องนะครับ ตัวที่สามนะครับ260มีไหมครับพี่น้องนะครับ ขอเสียงดังๆหน่อยมีอยู่ในนี่นะครับ260กติกาที่เก่านะครับกติกาที่เก่าให้เวลา3 มื้อนะครับให้เวลา3 มื้อ กันบ่มารับเอาในภายใน3 มื้อเป็นงวดสุดที่นั่งนะครับ ตัวที่สี่นะครับได้ให้เกียรติ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเป็นผู้มานำโชคให้พี่น้องนะครับ ท่านได้
ได้ละอีหลาเอาผู้ใดครับเนี่ยเอาลูกสาวอยู่ทั้งพี่
โอ้
ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีครับ
ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
สันว่ามีพ่อรับกาให้ทางด้านสังกะรีวัดเลียงไปไทยหลวงพ่อสร้อยจู หมายเลขผู้โชคดีจากน้องอุ๋งอิงเป็นคนจับครับนั่นก็คือหมายเลข
3 2 4 2นี่นะครับ กติกาคือเก่านะครับกติกาคือเก่า พี่น้องเดี๋ยวนี้คันพี่น้องไปท่านพร้อมแสดงตนพี่น้องไปแสดงตนหน้าประตูด้วยครับ เอาบัตรพี่น้องไปแสดงตนหน้าประตูแล้วก็จะประกาศนะครับลงเฟซลงไลน์นะครับไปให้พี่น้องหูจักมัดว่าผู้ใดเป็นผู้โชคดีเบอร์นี้เลขรหัสนี้นะครับสามมือมารับเอานะครับอยู่วัดศรีอริยวงศ์นะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับกติกาจังสั้นนะครับ ภายในสามวันถ้าเกิน3 วัน โอ้ครับ บ้านตลาดใต้ครับครับผมครับผม นั่น2969นะครับ ครับครับครับบ้านตลาดใต้ ตัวนี้นะครับไปรับเอาน้ำพอใหญ่เกิดเมตวน สุขใสหมู่2นะครับ เดี๋ยวจังจะลงมาหากรรมการนั่ง รอตลาดนะครับนั่งตลาดต้องหากรรมการครับ
เบิดไปคุณพ่อฉันว่าเบิดผมจะเอาซ่องผ้าป่ามาแจกเลยดิ
เม ดแล้วครับเมด
เบิดแล้วบ่เอาว่าซ่องขาวซ่องผ้าป่าพี่น้องเอาบ่
แล้วครับ
ว้าย
ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ มีรักแฟนหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ รายการก็ครับรบกวนพี่น้องท่านนี้นะครับ
ขอบคุณครับฟังทางนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับเอาเป็นว่านะครับให้ไปติดต่อกับทางวัดกันแล้วกันใครที่เป็นเจ้าของบัตรเมื่อกี้นี่นะครับเดี๋ยวมารับบัตรสักก่อนเดี๋ยวเพื่อยืนยันตัวตนนั่นพี่สาวที่เดินมาด้านข้างนะครับเมื่อสักครู่นี้ส่วนฝั่งทางนี้ให้ถือบัตรหางบัตรไว้นะครับที่เหลือให้ไปติดต่อคณะกรรมการซีโตเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้ไปติดต่อ